ทายาทดาราดังคนนี้ถูกเลี้ยงมาดีมาก เป็นหนุ่มไมโครเวฟแต่เด็ก ดูแล้วรู้เลยที่บ้านสอนมาดี อีกหนึ่งทายาทดาราดังที่น่ารักพัฒนาการดีมากๆสำหรับน้องกราฟเด็กชายกรทัศน์ วราพัฒน์ลูกของพ่อแมน แม่เกล เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาบ่อยครั้งผ่านโซเชียล และล่าสุดแม่เกลโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยความน่ารักความอ่อนโยนของน้องกราฟ มีต่อน้องในท้องแม่ โดยระบุข้อความบอกว่า บทสนทนาแม่ลูกตอนปิดไฟนอน กราฟ แม่ครับ กราฟรักแม่นะ รักน้องในท้องแม่ด้วยนะ แม่ แม่ก็รักกราฟนะ น้องก็รักพี่กราฟนะคะ กราฟ กราฟอยากจุ๊บน้องและกอดน้องได้ไหม แม่ได้สิตามสบายเลย กราฟ บรรจงจุ๊บและบรรจงกอดอย่างเบา แม่ กราฟเล่านิทานให้น้องฟังได้ไหม แม่ ใจคือว้าวมากสตันไปสามวิ ได้สิครับลูก กราฟ เล่าเรื่องอะไรดีอะแม่ แม่ นกกับลิงละกัน กราฟ โอเค แม่เล่าเสือกับช้างให้กราฟฟังด้วยนะ แม่ ได้สิครับ กราฟ โอเค กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลิงห้อยไปห้อยมา ห้อยไปมา จิบจิบจิบ นก สัตว์ประหลาด บินมา ลิง กินนกสัตว์ประหลาดเข้าไปเลย จบ แม่ ฮะ อะไรนะ จบแล้วเหรอครับ โอเค โอเค ตามแม่ละนะ และแม่ก็เล่าไปเรื่อยๆ สักพักก็หลับไป